สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สารดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น จังหวัดอุตรดิตถ์ปลูกพระศรีมหาโพธิ์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุตรดิตถ์และคณะสงฆ์จังหวัดอุตรดิตถ์รวมทั้งส่วนราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มีความเห็นว่าบริเวณม่อนไม้ซางหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านด่านนาขามเหมาะที่จะเป็นศูนย์กลางและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ในเชิงให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญของจังหวัดและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ในเชิงให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์โดยจะสร้างเป็นพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีพระท่านพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคมนาคมในขณะนั้นได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน 2558 นั้นขณะนี้การดำเนินโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการขับเคลื่อนไปด้วยดีและเพื่อความเป็นสิริมงคลทางคณะสงฆ์จังหวัดอุตรดิตถ์จึงให้มีการปลูกพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีและในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ 12 สิงหาคม 2559 ณ บริเวณม่อนไม้ซางหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อให้โครงการก่อสร้างพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินไปตามวัตถุประสงค์สำเร็จลุล่วงเรียบร้อยไปด้วยดี ด้านผอ.อุตุอุตรดิตถ์เตือนยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุ 18-21 สิงหาคม 2559 นายประพฤติยอดไพบูลย์ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าจากการพยากรณ์อากาศที่มีฝนตกหนักและหนักมากเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2559 บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องตลอดสัปดาห์โดยในช่วงของวันที่ 18-21 สิงหาคม 2559 จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากมรสุมพัดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตลอดช่วงและในช่วงวันที่ 18-20 สิงหาคม 2559 จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งเกาะฮ่องกงประเทศจีนจากเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามและลาวตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนยังคงมีกำลังแรงตลอดสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์มีคำแนะนำเกี่ยวกับสภาพอากาศจากการลงพื้นที่อำเภอบ้านโคกอำเภอฟากท่าอำเภอน้ำปาดอำเภอท่าปลาจากสภาพภูมิประเทศและระบบนิเวศของจังหวัดอุตรดิตถ์อุณหภูมิอากาศเฉลี่ยยังสูงกว่าจังหวัดอื่นๆทำให้ลมผิวพื้นที่พัดปกคลุมเป็นลมฝ่ายใต้นำความชื้นจากลำน้ำน่านและคลองตรอนส่วนลมในระดับบนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นำเมฆฝนมาจากทะเลอันดามันและมีลมพัดเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำรอยต่อประเทศลาวกับจังหวัดอุตรดิตถ์อีกทั้งการเคลื่อนตัวผ่านของร่องฝนซึ่งจะเลื่อนลงมาอย่างต่อเนื่องตามแนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์จะทำให้จังหวัดอุตรดิตถ์ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยโดยให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง มาที่ข่าวพลังงานครับ โครงการส่งเสริมการใช้น้ำมันไบโอดีเซล B20 ในรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่พลังงานทดแทนจากผลผลิตทางการเกษตรช่วยเศรษฐกิจสร้างความมั่นคงทางพลังงาน นางสาวพัฒนารีกมลสุรเชษฐ์พลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าปัจจุบันโครงการส่งเสริมการใช้น้ำมันไบโอดีเซล B20 ในรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ในระยะแยกได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการภาคขนส่งในการขอรับการสนับสนุนจากโครงการจำนวน 3 แห่งประกอบด้วยบริษัท OPG Tech จำกัดบริษัทเกียรติธนาขนส่งจำกัดมหาชนและบริษัทเทพสมบัติจำกัดซึ่งมีรถยนต์บรรทุกเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 266 คันส่วนปริมาณน้ำมัน B20 ที่เข้ารับการสนับสนุนอยู่ที่ 5.4 ล้านลิตร และมีงบที่ขอรับการสนับสนุนรวมกว่า 21 ล้านบาท กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เชื่อว่าการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบการธุรกิจขนส่งอย่างครบถ้วน จะทำให้โครงการส่งเสริมการใช้น้ำมันไบโอดีเซล B20 ในรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ สามารถช่วยลดภาระการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิง และช่วยส่งเสริมการผลิตพลังงานทดแทน จากผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งจะมีส่วนช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศไทย และสร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้กับคนไทยทุกคนตลอดไป คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีวิธีประหยัดพลังงานนำมาฝากกันอีกแล้วนะครับ เวลารีดผ้าครับ ไม่ควรจะพรมน้ำให้แฉะนะครับ เพราะว่าใช้ไฟในการรีดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าว ณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
ร้อนละสิ <laughs> ยังไม่เย็น เย็นขึ้นมา อ้าวงง มันใช่ไหมเนี่ย มาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกันดีกว่าไหมครับ ง่ายๆ แค่มันทำความสะอาดแผ่นกรองฝุ่นและล้างแอร์ทุกๆ 6 เดือน รับรองเย็นสบาย แถมประหยัดค่าไฟแน่นอน แค่ประหยัดก็ได้ประโยชน์ รวมพลังคนไทยลดใช้พลังงาน โดยกระทรวงพลังงาน